อิสราเอลพลาด รุกเข้า 4 จุดในกาซาติดกับกับดักกลุ่มฮามาส เจออาวุธหนักสไนเปอร์ฝีมือเทพไล่ทุบ บิ๊กทหารดับ จากกรณีการสู้รบระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสดำเนินมากว่า 4 สัปดาห์ นับตั้งแต่กลุ่มฮามาสระดมโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปี 2566 ตัวเลขผู้เสียชีวิตจากการโจมตีของอิสราเอลในกาซาเพิ่มขึ้นกว่า 1,300 คนนายเบนจามิน เนทันยาฮู นายกรัฐมนตรีของอิสราเอลแถลงว่ากาซาซิตี้ถูกปิดล้อมไว้หมดแล้ว โดยกองทัพอิสราเอลกำลังเพิ่มแรงกดดันฮามาสทุกๆชั่วโมงทุกๆวัน และสังหารผู้ก่อการร้ายไปหลายพันคน ทั้งบนดินและในอุโมงค์ นอกจากนี้ยังยืนยันว่าจะไม่มีการทำข้อตกลงหยุดยิงหรือส่งเชื้อเพลิงเข้าไปในกาซาจนกว่ากลุ่มฮามาสจะยอมปล่อยตัวประกันทั้งหมดแต่กลุ่มฮามาสมีการตอบโต้ว่าตราบใดที่ยังมีการโจมตีกาซาจะไม่มีการปล่อยตัวประกันหรือหยุดยิง ล่าสุดเมื่อวานนี้ 11 พฤศจิกายน ปี 2566 ทางด้านของ Blockdit World News ได้มีการโพสต์ข้อความถึงสถานการณ์ระหว่างอิสราเอลว่านายทรีโดส อัดฮานอม เกรเบเยซุสผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกมีการรายงานว่าตรวจสอบพบมีการโจมตีสถานพยาบาลรัฐปาเลสไตน์ในเขตกาซาและเวสต์แบงก์แล้วจำนวนกว่า 250 ครั้งโดย 50% ของโรงพยาบาล 36 แห่งในกาซาและ 2 ใน 3 ของศูนย์ดูแลสุขภาพหลักเสียหายใช้งานไม่ได้ โรงพยาบาล 4 แห่งถูกปิดตัวลงในช่วง 48 ชั่วโมงที่ผ่านมามีการผ่าตัดโดยไม่มีการดมยาสลบ ทางด้านองค์การอนามัยโลกได้มีการร้องขอให้สามารถส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่พลเรือนในกาซาซึ่งพวกเขาอยู่แนวหลังไม่เกี่ยวกับการสู้รบ แต่กำลังทุกข์ทรมานในแบบที่ไม่อาจจินตนาการได้ในปี 2548 ในเขตกาซา รัฐปาเลสไตน์ มีทหารฮามาสอยู่เพียงไม่เกิน 5,000 นาย ทำสงครามนาน 52 วันกับกองทัพอิสราเอลที่บุกเข้าไป แต่ฝ่ายบุกเกิดความพ่ายแพ้เกิดความสูญเสียยับเยิน ถูกขับไล่ออกจากกาซาแบบหมดสภาพ ปี 2566 ก่อนสงครามกองทัพฮามาสมีทหารเพิ่มเป็น 40,000 นาย แต่เมื่ออิสราเอลทิ้งบอมใส่พลเรือนมากกว่า 35 วัน พลเรือนเสียชีวิตไปกว่า 12,000 ราย ส่งผลย้อนกลับไปให้ญาติที่โกรธแค้น ผู้ชายปาเลสไตน์ทุกช่วงอายุได้มีการแห่ไปสมัครเป็นทหารกึ่งพลเรือนฮามาสแล้ว รวมเกือบ 100,000 นาย ซึ่งมากกว่าก่อนสงคราม 2.5 เท่า และมากกว่า 18 ปีที่แล้วถึง 20 เท่า สถานการณ์สงครามในเขตกาซารัฐปาเลสไตน์ขณะนี้มีอิสราเอลรุกรานเข้าไปกองทัพฮามาสรอคอยเวลานี้มานานมากแล้วที่จะกวักมือเรียกทหารอิสราเอลทุกคนไปให้พวกเขาแก้แค้น การต่อสู้ที่แท้จริงจึงเพิ่งเริ่มต้นขึ้น การซุ่มโจมตีขนาดใหญ่เกิดขึ้น 4 จุดคือทางตะวันตกของเตาอันฮาวา รอบๆโรงพยาบาลอัลซิฟาทางตะวันตกของเบธเลเฮียตอนเหนือของกาซาและทางตะวันตกของค่ายอัลสติ จุดนี้จำนวนทหารฝ่ายอิสราเอลสูญเสียชีวิตสูงที่สุด ป้อมปืนรถถังอิสราเอลมีจุดอ่อนเปราะบางคือบรรจุกระสุนปืนใหญ่แทนดัมทหารฮามาสจึงมุ่งยิงจุดนั้นด้วยขีปนาวุธต่อต้านรถถังยัสซิน 105 เจาะเกราะเข้าไปในกระสุนปืนใหญ่ภายในทำลายทหารในรถถังอย่างง่ายดายรวมทั้งรถปราบดินด้วย ทหารอิสราเอลมีประสบการณ์ต่อสู้กับกองกำลังติดอาวุธปาเลสไตน์ในเวสต์แบงก์ที่มีแค่ปืนกล แต่ที่นี่พวกเขาต้องเจอกับอาวุธหนักจรวด RPG ขีปนาวุธต่อต้านรถถังจรวดต่างๆ โดรนติดอาวุธและอื่นๆ อาวุธสมัยใหม่สารพัดอยู่ในคลังแสงใต้ดินฮามาส มีสไนเปอร์ฝีมือชั้นเยี่ยม และนักรบจรยุทธ์นอกตำราที่ครุ่นแค้นต้องการเอาคืนอีกเป็นแสนนาย จนกองทัพอิสราเอลเกิดการสูญเสีย บิ๊กทหารระดับสูงผู้บัญชาการ และทหารชั้นยอดฝีมือดีที่สุดของกองทัพอีกหลายนาย เห็นเป็นลางหายนะสำหรับทหารที่ถูกคำสั่งให้เดินเท้าบุกเข้าไปในกาซาคงไม่ได้กลับมาแน่นอน อย่างไรก็ตามนับตั้งแต่เหตุความขัดแย้งปะทุขึ้นประชาชนในหลายประเทศออกมาเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง ในโอกาสครบรอบ1 เดือน การเปิดฉากบุกโจมตีของกลุ่มฮามาสชาวอิสราเอลได้มีการจัดกิจกรรมไว้อาลัยผู้เสียชีวิตด้วย ไม่ใช่แค่ในอิสราเอลเท่านั้น กลุ่มผู้สนับสนุนอิสราเอลในหลายประเทศก็มีการออกมาเคลื่อนไหวเช่นกัน เพื่อร่วมกันไว้อาลัยต่อผู้เสียชีวิตและความสูญเสีย และยังมีการเรียกร้องให้ปล่อยตัวประกันโดยเร็ว